สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ คนสวนชวนนั่งเล่ากับบรรยากาศฝนฝนเช่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ ที่เรียกว่าคนปลอง และวันนี้เนื่องจากฝนตกนะก็มานั่งเล่าเรื่องราว นะในคนสวนชวนนั่งเล่าเนี่ยครับนะ คือยังไงครับแต่เป็นใน playlist นี้ก็เกี่ยวกับเรื่องราวของ ความเชื่อนะที่ หลายคนบอกว่ามันเป็นอะไรบางคนก็อาจจะไม่ค่อยจะเชื่อนะอย่างเช่น อย่างเช่นที่ทีมทีมล่าเสี่ยแป้ง เจออะไรเจอวิญญาณ บน เขาบรรทัดอะนะเฮ้ยได้ได้ดูไหมครับนะ ก็เราเป็นตำรวจนะตำรวจเนี่ยยังเจอเลยนะครับนะ <laughs> แสดงว่าผีนี่ไม่กลัวตำรวจนะ <laughs> คืออย่างนี้นะครับนะตามที่เคยได้ศึกษานะครับนะหรือว่า คนเฒ่าคนแก่หรือว่าครูบาอาจารย์นะที่ เคยร่ำเรียนวิชาหรือว่า เล่าให้ฟังนะครับ ก็บอกว่า คนที่มองมองเห็นนะที่เรียกวิญญาณนะสื่อถึงวิญญาณได้บ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็บอก มันมีคนอยู่สามรูปแบบครับนะ เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเรื่องนะมาคุยกันเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คนรูปแบบที่หนึ่งครับที่สามารถจะมองเห็นนะในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะครับนะ ก็คือคนที่มีสัมผัส พิเศษนั่นแหละนะครับ คือคนเหล่านี้ ก็บอกมักจะมองเห็นในสิ่งต่างๆนะที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะหรือว่ามองเห็นโลกวิญญาณนั่นแหละนะครับ แล้วก็ แบบที่สองนะการที่จะได้เห็นวิญญาณนั้นๆนะ ต้องการปรากฏให้เห็นนะครับ คือบางทีอาจจะมีอะไร คลื่นสัญญาณที่ตรงกันพอดีนะครับนะ ก็เลยได้เห็นนะ ถูกกำหนดขึ้นมานะโดยโดย ดวงวิญญาณนั่นแหละต้องการให้เห็นนะครับ เพื่อที่จะ ขอร้องหรือว่า สื่อให้รู้ถึงลักษณะบางอย่างอย่างเช่นว่า อยากให้อุทิศส่วนบุญกุศลอะไรอย่างนี้นะก็ประมาณนั้นนะครับนั่นคือแบบที่สองนะคือดวงวิญญาณกำหนดให้เห็นเองนะฮะเนื่องจาก มีคลื่นหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันตรงกันพอดีนะครับ แล้วก็ แบบที่สามเนี่ย อันนี้น่ากลัวหน่อยครับ ก็คือคนที่ กำลังเป็นเคราะห์ นะครับเป็นเคราะห์หรือว่า นะอีกอีกในหนึ่งก็เรียกคนปลอง ครับ ปลองนะในภาษาใต้ก็คือก็คือเสื่อมก็คือความเสื่อมหรือว่า คนเป็นเคราะห์นี่แหละครับนะก็มักจะได้มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ในลักษณะสามประเด็นเนี้ย การที่เราได้เห็นในสิ่งที่มันที่หลายคนเรียกว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินะ มองเห็นวิญญาณเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เขาก็บอกว่า ก็ต้องไปทำอะไรทำบุญนะนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรต่างๆนะครับครับวันนี้นะ ผมขึ้นชื่อคลิปเอาไว้ว่า ผีขอซ้อนตายนะแล้วก็ คนปลองนะครับ <laughs> คือคนเรานะเจอสถานการณ์แบบนี้มันมันก็ต้องอะไร มันเป็นเคราะห์นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ คือสืบเนื่องจากผมเนี่ย นะสมัยก่อนเนี่ยตอนเป็นวัยรุ่นนะ ก็เคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เพื่อนคนเนี้ย ก็ว่าพาครอบครัวนะมามากันตั้งครอบครัวนะมากรีดยางนะมากรีดยางช่างเฒ่าแก่ ที่แถวแถวบ้านผมนี่แหละนะครับ และหนึ่งในนั้นนะก็คือลูกชายของครอบครัวเนี้ย ก็ได้มารู้จัก มาคุ้นกันกับผมนะแล้วก็สนิทเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ไปไหนมาไหนไปเที่ยวอะไรนะ ด้วยกัน ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นครับเมื่อ ตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยได้รับคำเชิญจากเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนของผม เพื่อไปงานแต่งงานของพี่ชายเขานะครับนะ ก็คือพี่ชายเพื่อนผมนี่แหละนะ ทีนี้ก็ชวนกันไปครับ ซึ่งทางฝั่งพ่อแม่ของเพื่อนผมเนี่ย คนที่มากรีดยางเนี่ย ก็กำชับนะบอกให้ดูช่วยดูแลหน่อยนะวัยรุ่นนะวัยรุ่น เพราะว่าเราเป็นคนในพื้นที่นะ ว่าเดี๋ยวเกิดปัญหา กับวัยรุ่นถิ่นอื่นเดี๋ยวจะรบกันนะเป็นเพราะมันเป็นงานนะครับนะ งานก็ต้องแน่นอนครับนะ ก็ต้องมีวัยรุ่นมีอะไรมาเดี๋ยวก็นะแกก็สั่งผมก็บอกได้ได้เดี๋ยวจะดูแลนะ ทีนี้ เราก็ไปกันนะครับ ซึ่ง เพื่อนผมที่มากรีดยางเนี่ย เขาก็ใช้มอเตอร์ไซค์ของเขานะคันหนึ่ง ของผมก็คันหนึ่งแต่ผมก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งซ้อนท้ายผมนะครับ ก็เท่ากับสามคนนะรถสองคันผมไปกัน ซึ่งเส้นทางเนี่ยคือมันต้องเข้า จากถนนใหญ่ไปนะถนนใหญ่ที่ผมบอกเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นถนนดำนะสมัยนั้นมันมันเป็นถนนลูกรังอะนะ ก็เป็นซอยนะเป็นซอยสวนยางนะครับ เข้าไปจากถนนใหญ่เนี่ยก็สักประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับขี่ลัดเลาะเข้าไปในสวนยางนะครับ ซึ่งทางในสวนยางพี่น้องครับมันก็เป็นทางนะเป็นทาง ล่องของมอเตอร์ไซค์วิ่งนะคนกรีดยางเขาก็วิ่งกันไปนะครับ ขี่ไปถึงงานนะครับ ก็ตามธรรมดาครับนะวัยรุ่นนะพอไปถึงก็สังสรรค์นะกินกัน นะผมมึนๆเลยกันนะ <laughs> มึนเมาเลยครับนะ ทีนี้ก็ สักประมาณตีหนึ่งนะครับ เพื่อนผมที่ผมพามาด้วยเนี่ย ที่เขามากรีดยางเนี่ย ก็บอกเขาจะกลับแล้วเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอรุ่งเช้าเขาก็ต้องช่วย ทางพ่อแม่เก็บยางนะ ผมก็อ่ะโอเคแล้วกลับก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนของผมมาที่พี่ชายเขาแต่งงานอยู่เนี่ยนะก็บอกให้นอนที่บ้านเขานะครับ เพราะมันดึกเดี๋ยวกลับมันจะลำบากประมาณนี้ ผมเองก็นะ แต่เพื่อนอีกคนนึงมันบอกมันเดี๋ยวรุ่งเช้ามันต้องเก็บยางนะอ่ะโอเคกลับก็กลับ เพราะเพราะมันยื่นคำขาดมันบอกว่าถ้าพวกผมไม่กลับเนี่ยเขาก็จะกลับ ไปคนเดียวนะซึ่งผมเองก็นะยังไงก็พาเขามาแล้วนะครับ โอเคกลับก็กลับเขาเขาขี่รถนะออกมานะแต่ผมเนี่ยยังนั่งคุยอยู่กับ <laughs> เพื่อนนะที่ที่งานอีก นะ หันไปเห็นเขาเขาขี่รถลงไปแล้วผมว่าโอ้ งั้นก็รีบขอตัวนะรีบขอตัวแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามลงมานะครับ เขาก็ขี่ลงมานะก็มองเห็นไฟท้ายอยู่แหละนะแต่มันก็ทิ้งระยะกันอยู่สักประมาณ สัก ก็หลายเมตรอยู่นะ ไกลอยู่แหละนะครับ สักเป็นร้อยเมตรนะขี่รถซึ่งเส้นทางในสวนยางพี่น้องก็คงจะนึกภาพออกนะมัน ขี่ซอกแซกซอกแซกไปเรื่อยนะครับนะ ผมก็ขี่เพื่อนเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายผมบอก มันจำทางได้เปล่า <laughs> เดี๋ยวมันก็หลงหรอกนะบอกว่า ผมมันก็คงจำได้นะเพราะว่ามันมาเส้นทางนะจากถนนใหญ่เข้ามาสวนยางนะครับ แต่ ก่อนที่มันจะออกถนนใหญ่ครับมันจะมีสามแยก เป็นเป็นสามแยกในสวนยางนี่แหละนะเป็นทางเล็กๆเนี่ยเป็นสามแยก ผมกลัวมันจะหลงตรงนั้นแหละนะครับก็กีบขี่เข้ามา ซึ่งพอผมขี่เข้ามาใกล้นะก็สักประมาณสัก อ่า ยี่สิบสามสิบเมตรนะผมเห็นมันจอดอยู่ <laughs> ผมเห็นรถมันจอดไฟท้ายแดงอยู่ เพื่อนผมที่นั่งอยู่ข้างหลังบอกฮะโน่นไง มันไปไม่ถูกแล้วไปเจอสามแยกนะครับ ผมก็อ่ะก็รีบขี่ไปนะเพื่อที่จะเพราะเข้าใจว่ามันคงจะไปไม่ถูกนะ ที่ไหนได้พอผมเข้าใกล้นะสักประมาณสักสิบเมตรได้ จู่ๆมันเนี่ย วิ่งขึ้นไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะเส้นทางตรงสามแยกนั่นนะถ้าหากว่า อาจจะกลับบ้านเราเนี่ย มันต้องเลี้ยวขวาเพื่อมาออกถนนใหญ่แล้วกลับบ้าน แต่เพื่อนผมเนี่ย มันตีขึ้นซ้ายครับ พอตีซ้ายผมว่าโอ้ยมันไปปิดทางแล้วนะเพื่อนเพื่อนที่นั่งด้านหลังผมก็บอกเฮ้ยมึงรีบมึงรีบไปบอกเดี๋ยวมันมันก็ไปไกล ทีนี้ผมก็รีบขี่นะครับแล้วก็ กดแตรนะกดแตรแล้วก็ตะโกนมันนะแต่มันเหมือนมันไม่ได้ยินนะครับนะมันไม่ชอดนะมันก็ไปของมันเรื่อย ทีนี้ผมก็ต้องรีบไล่ไปนะครับ ไล่ไปนะเพื่อไปบอกมันว่ามันไปปิดทางแล้ว แต่ไล่ไปนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับทางในสวนยางเนี่ยมันก็จะมีเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรนะเพราะว่าต้องขี่หลบล่องยางนะขี่ลงไปเรื่อย ซึ่งทางเส้นที่ เพื่อนผมขี่ไปเนี่ย มันก็เป็นเส้นทางที่ไปออกถนนใหญ่เหมือนกันแต่มันไปออก ใกล้กับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะที่อยู่ถัดไป ซึ่งระยะทางมันก็ไม่ได้ใกล้นะครับผมก็กลัวมันจะขี่ไปเรื่อยเดี๋ยว มันคือทางผมเนี่ยคิดว่ามันคงจะมึนๆนะนะเพราะเพราะก็กินกินเหล้ากินอะไรมาบ้างอะนะ เดี๋ยวเผื่อมันจำทางผิดนะก็รีบขี่ไล่มันไปครับ พอไปถึงตรงนั้นครับ มันเป็นทางโค้งนะเป็นทางโค้ง แล้วมันก็มีร่องยางนะเป็นเป็นร่องยางรกๆอะนะ พอมันขี่ปาดโค้งไป ผมก็พยายามไล่มันนะครับ พอผมใกล้จะถึงโค้งนั้นครับ มันบังเกิดเนี่ยมีกิ่งยางนะครับ หล่นลงมาเลยครับนะ ผมเนี่ยเห็นสักประมาณสักสี่ห้าเมตรได้นะเห็นเห็นอะไรแวบๆลงมานะ กิ่งยางหล่นลงมานะ ตรงทางพอดีเลยครับ ผมเนี่ยด้วยความตกใจนะก็ อักรถหลบนะครับ แต่แต่มันก็ไม่ไม่ไปถึงโดนแล้วนะแต่ด้วยความตกใจนะ ก็ต้องอักรถหลบครับเข้าข้างทางไปเลยครับผม ก็ทุลักทุเลกันนะดึงรถขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อนก็ไปเคลียร์กิ่งยางนะ ก็ก็ไม่ได้กิ่งใหญ่หรอกครับนะแต่มันมา กั้นทางพอดีนะครับ ทีนี้ มันก็เสียเวลาตรงนั้นไปค่อนข้างจะ นิดหน่อยแล้วนะ ทีนี้ผมก็ นะพอปามอเตอร์ไซค์ออกมาตรงก็ขี่ต่อครับไล่ต่อทีนี้เรียบร้อยครับ ปรากฏว่าผมเนี่ยมองไม่เห็นไฟท้ายมันแล้วทีนี้เพื่อนผมที่ขี่ไปก่อนหน้าเนี่ย มันไป นะ ผมว่ามันไปไหนวะขนาดว่าผมกดแตรแล้วนะตะโกนก็แล้วครับนะหวังว่ามันน่ะจอดนะแต่มันไม่จอดครับนะ มันก็ขี่ทีนี้ผม ก็มองไม่เห็นไฟท้ายมันแล้วสิ แต่เพียงแค่ว่า อามูอาเส้นทางเนี้ยเส้นทางที่เพื่อนผมขี่ขึ้นไปเนี่ย มันก็เป็นเส้นทางที่ไปหมู่บ้านอื่นซึ่งผมก็มีเพื่อนอยู่ ที่นั่นเหมือนกันนะครับ ผมก็บอกมันก็คงขี่ไปถึงนู่นเลยนะ ก็ขี่ตามไปนะครับ แต่ปัญหามันไปอยู่ตรงที่ ทีนี้พอมันพ้นทางที่เป็นทางในสวนยางนะมันก็ออกถนนใหญ่นะครับแต่มันออกกันเป็นเป็นเส้นเดียวกันแหละที่เราจะกลับบ้านได้ด้วยนะครับแต่มันไปออกไกลไง จากจุดที่เราควรจะออก ที่เรากลับบ้านนะ มันไปออกหลายกิโลเลยนะไปออกอีกฝั่งหนึ่งเลยครับมันเป็นสามแยกอยู่แล้วนะครับ แยกหนึ่งมันก็ขี่ตรงขึ้นไปหมู่บ้านอื่น อีกแยกหนึ่งมันก็ เลี้ยวกลับมาไปทางกลับบ้านเรานี่แหละนะครับ ทีนี้ผมก็ไปยืนงงตรงนั้นแหละ ผมสองคนเพื่อนนะ ก็สงสัยว่ามันไปทางไหนนะคือถ้ามันขึ้นซ้าย มันก็ไปหมู่บ้านอื่น แต่ถ้ามันเลี้ยวขวามันก็กลับบ้านเรา นะทีนี้ก็ยืนงงกันครับนะ แต่ก่อนที่จะ งงไปกว่านั้นเนี่ยมันมันมีมอเตอร์ไซค์ มาขี่มาอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นคนกรีดยางนั่นแหละนะเพราะตอนนั้นมันตีสองกว่าไปแล้วตีสองใกล้ตีสามแล้วนะที่เราขี่ไล่กันอยู่ นะครับ ทีนี้มันมีมอเตอร์ไซค์มา ผมก็รีบตะโกนเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ว่ากลัวว่าเขาจะตกใจนะก็รีบตะโกนเรียกนะบอกบอกลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่จอดก่อนจอดก่อน ขอตามทางขอตามอะไรหน่อยอย่างเงี้ยนะ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาก็พอเราแสดงตัวก่อนเขาก็นะเขาก็ ชะลอรถอะนะแต่เขามาสองคนนะมาสองคน ผมก็ถามนะครับ ผมก็ถามว่าเมื่อตะกี้เนี่ยกี่กี่เจอมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะครับเมื่อตะกี้เนี่ยนะที่ขี่รถมาเนี่ยทางฝั่งโน้นนะ คือนะคนที่ซ้อนท้ายนะครับ เห็นนะ เพราะว่าเมื่อแต่ คือบริเวณเส้นทางที่ที่ไปทางฝั่งโน้นนะมันจะมีสะพานนะครับครับ ซึ่งสะพานสมัยก่อนมันเป็นสะพานไม้ นะสะพานไม้ที่สองฝั่งนะเพื่อให้รถ เพื่อให้รถกระบะมันวิ่งได้นะแต่มันเป็นไม้นะเป็นไม้ คือเวลารถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปก็ต้องชะลอถูกไหมครับเพราะว่ามันจะขี่เร็วไปเลยไม่ได้เดี๋ยวตกสะพานนะครับนะ ก็ต้องขี่นะขี่ค่อยๆนะครับ ซึ่งจังหวะนั้นแหละนะครับ ที่ขี่ข้ามสะพานน่ะ คนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันที่เราดักตามเนี่ย แกบอกว่าเห็นนะเห็น อ่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะ อ่ามีผู้หญิงซ้อนท้ายด้วยใช่ไหมแกถามเราอย่างนี้ ผมก็เฮ้ย แต่คนขับ คนขับบอกเฮ้ย แต่ที่ข้าเห็นมันคนเดียวนะวิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มันว่า แต่บังเอิญว่าคนขับอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สังเกตดีนะเพราะว่าเขาก็ต้องขี่ขี่ดูล่องล่องสะพานนะถูกไหม แต่เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาก็ไม่ได้สังเกตดีหรอกแต่แต่คนนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์คันนั้น เขาบอกเลยบอกว่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์กันเมื่อตะกี้ ที่สวนกันเมื่อตะกี้ มีซ้อนท้ายผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แต่แกบอกนะแกบอกแกมันแปลกๆแกบอกอะไรไง ผู้หญิงคนนั้นน่ะแปลกๆแกบอกอะไร ทีนี้นะ ผมกับเพื่อนเนี่ยทีนี้ก็ ก็เริ่มที่จะจะงงเลยสิครับนะไม่งงได้ไง ก็เพราะว่าเพื่อนเรามันขี่คนเดียวอ่ะจู่ๆมีผู้หญิงจากไหน หรือมันจะใช่ไหมอะไรอย่างเนี้ยนะ ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เนี่ยพอผมเล่ามาถึงตรงเนี้ยหลายคนบอกทำไมไม่โทรศัพท์ <laughs> ถูกไหมครับ นะ สมัยนั้นน่ะ นะตอนนั้นผมก็เป็นวัยรุ่นนะสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์ครับนะ ยังเป็นยุคที่ยังไม่มีโทรศัพท์นะครับนะ ทีนี้ ผมกับเพื่อนเนี่ยก็ยืนจะงนนะครับทีนี้จะไปทางไหนดีนะครับ แต่ก็นะ ก็ คุณลุงสองคนนะที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะอย่างน้อย คือมันไม่น่าจะสวนกับใครอ่ะนอกจากเพื่อนเรา นะ แล้วก็โอเคตามไปดู นะตามไปดูก็ขี่รถตามไปเลยครับนะตามไปตามเส้นทางที่ไปหมู่บ้านอื่นนะครับอืมนะเส้นทางที่กว่าจะถึงหมู่บ้านนะมันก็มันก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับนะเพราะมันเป็นยี่สิบกิโลนนจากจุดที่อานนะ ไปที่หมู่บ้านกวางอื่นเป็นยี่สิบกิโลนะครับ แต่ผมก็ขี่ตามไปนะครับ ขี่ตามไปจนทีนี้มันมันมันมืดแปดด้านนะ นะมันไม่รู้จะไปทางไหนอะทีนี้นะครับ ผมบังเอิญว่าผมมารู้จักเพื่อนนะที่หมู่บ้านนั้นแหละ ผมก็ไปที่เพื่อน ตอนนั้นถ้าดูนาฬิกาเนี่ยก็ตีสามกว่าไปแล้วนะครับนะที่ขี่รถกันอยู่เนี่ยซึ่งซึ่งรถผมน้ำมันมันก็มันก็จะหมดไปด้วยนะครับนะ คือคือเราจะกลับบ้าน ก็ก็ไม่กล้ากลับนะเพราะว่าเกิดเพื่อนเราคนนี้มันยังไม่ขับเดี๋ยวมีปัญหานะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นคนในพื้นที่นึกออกไหมครับ แล้วพ่อแม่เขาก็สั่งเราแต่ถ้ามันกลับไปแล้ว อย่างน้อยๆนะเราเดี๋ยวเราไปรู้ตอนรุ่งเช้าว่ามันกลับไปแล้วก็เราก็นะสบายใจได้นะถ้ามันไปก่อนเราอะ เพราะเราในคนในพื้นที่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ไปที่เพื่อน นะครับ ไปถึงก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรุ่งเช้าเดี๋ยวค่อยไปตะเวนหาดูใน ละแวกเนี้ยนะ เพราะฉะนั้น ผมเนี่ย นอนที่กระหน่ำของเพื่อนก่อนนะครับ ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกันก็นอนนะครับ นอนจนกระทั่งรุ่งนะครับ พอตอนรุ่งเช้านะผมก็ก็ไปที่ร้านค้านะเพื่อที่จะไปเติมน้ำมันนะครับ ทีนี้มันมีคนมันมีคนพูดครับ นะ เขาบอกว่า ไม่รู้ใครที่ไหนบอกเนี่ย ไปนอนอยู่ที่บ้านร้างนู่น นะครับ นะซึ่งผมเฮ้ย ผมก็ถามว่าเป็นลักษณะเป็นยังไงยังไงนะ เขาก็บอกว่าเขามองไปจากไกลๆนะ เขาเห็นมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะแล้วก็มีคนนอนอยู่ที่ มันเป็นเป็นเป็นนั่งร้านนะเป็นร้านนะนะเป็นเป็นร้านเป็นแคร่นะ <laughs> ตั้งอยู่ซึ่งบ้านนะมันเป็นบ้านยกสูงนะครับแต่เป็นบ้านร้างครับนะ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้รู้ประวัติอะไรเยอะนะที่นั่นนะว่าเป็นบ้านร้างอะไรยังไงนะ ผมก็สงสัยทีนี้น่าเพื่อนเราเปล่าวะ ผมก็รีบนะใส่มันอะไรเสร็จก็รีบบึ่งไปเลยนะตามที่เขาบอกนะครับ พอไปถึง ผมก็หันมองนะใช่จริงๆเพื่อนเราจริงๆด้วยนะครับนะ โอ้ยมันมาทำไมที่นี่วะ ขนาดผมยังไม่รู้แห่งยังยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่เลยนะ <laughs> แล้วเพื่อนมันมาถูกได้ไงวันนี้นะ ก็เข้าไปนะเข้าไปถึงนะ มันนอนแบบ คือเพื่อนผมมันใส่เสื้อแบบติดกระดุมนะใส่เสื้อเชิ้ตติดกระดุม แต่ตอนที่ผมไปเห็นมันนอนอยู่นะ นะกระดุมเนี่ยออกหมดเลยนะครับ แล้วมันนอนแบบคนแบบแบบเหมือนกับคนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะนึกออกไหมครับมันมันนอนเหมือนมันตามันเบลอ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 นะแต่มันไม่ได้สตินะ <laughs> ยังไม่ได้สติอะไร ผมก็เรียกนะ เฮ้ยเรียก เรียกอยู่ โอ้หลายคำนะแบบทั้งทั้งตบทั้ง เขย่าตัวมันมันแบบจู่ๆมันก็สะดุ้งปุ๊บขึ้นมานะครับ มันก็หันมองไป ทั่วโอ้ย อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเนี้ยมันมันเหมือนในละครเลยนะฮะมัน มันบอกมันอยู่ที่ไหนเนี่ย เนาะมันก็ตกใจนะครับมันตกใจแต่ตามตามเนื้อตัวของมันนะมันมันมีรอย รอยจ้ำจ้ำนะรอยจ้ำจ้ำเป็นเขียวเขียวแดงแดงนะ ไม่รู้ยุงกัดหรืออะไรไม่รู้นะครับ แต่มันแบบมันตกใจตกใจ มันก็รีบลุกขึ้นนะจังหวะที่มันลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนนะมันเต เลยนะมันมันคนเป็นอะไรมันคนไม่มีแรงอะนะ ถามว่ามันกินเหล้าเยอะไหมมันก็กินไม่เยอะนะ นะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะที่นั่งดูกันนะ เพราะว่ามันบอกว่ามันจะรีบกลับมาช่วยเก็บยางพ่อแม่มันอีกนะ ก็ไม่ได้กินเยอะไม่ได้เมาแออะไรนะครับนะ ก็แค่มึนๆนั่นแหละนะไอ้ตรงมึนๆนะมึนๆแต่มันเตะตั้งตั้งตั้ง เพื่อนผมมีคนมันต้องไปรับ รับต้องเป็นอะไร ไม่รู้มันบอกมันเหมือนไม่ไม่ไม่มีแรงเลยมันบอกอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ รีบ พามันนะเพื่อนเพื่อนผมมีคนต้องไปขับรถของมันนะแล้วก็ซ้อนซ้อนมันไปนะครับ ทีนี้พากลับบ้านนะครับ ซึ่งนะครับ พอเราพาเพื่อนกลับไปถึงบ้านแล้วนะครับนะ คือ มันมันได้สตินั่นแหละนะมันมันได้กลับคืนสตินั่นแหละ ก็ ก็พยายามถามมันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเองเองไปทำไมทางนั้นทางนี้นะผมก็ถาม ว่าแล้วกดแตรเรียกไม่รู้หรือไม่ได้ยินมันบอกมันไม่ได้ยิน นะ มันก็พยายามนั่งนึกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วมันก็เล่าเราอย่างนี้ครับ คือ มันบอกว่าตรงสามแยกนะตอนที่มันขี่รถลงมานะ มันมาเจอกับผู้หญิง คนหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่บริเวณสามแยกนั้นพอดี บอกก่อนนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ มันบอกมันเจอผู้หญิง แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ให้มันเนี่ยช่วยไปส่งบ้าน หน่อย มันก็ได้พูดนะมันมันก็ถามว่าแล้วมาจากไหนอะไรยังไง ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเนี่ยก็มาที่งานนี่แหละบอกบอกไงเนี่ย แต่ตอนเนี้ยนะคือกลับบ้านไม่ได้นะมันมืดมันอย่างโน้นอย่างนี้นะ นะมันก็ยืนแป๊บหนึ่ง ผมก็ถามมันเฮ้ยแล้วเองจะไปส่งเขาทำไมไม่รู้จักอะไรอย่างเนี้ยผมผมก็ถามมันนะมันบอกมันไม่รู้เหมือนกัน จู่ๆมันก็จะให้ผู้หญิงขึ้นรถแล้วก็ ผู้หญิงก็บอกทางไปนะครับ นะขี่รถไปผมบอกเอ้ย นะแต่มันน่าแปลกนะ พอผมไล่ชะตันมันนะมันเกิดกิ่งยางหักใส่อะครับเห็นไหมเออมันน่าแปลกนะ ทีนี้ ผมก็ ถามมันต่อว่า แล้วเองมาส่งที่นี่ <laughs> ที่ที่บ้านร้างทำไมวะเนาะทีนี้มันไม่ใช่เรื่องมันมันแปลกๆแล้วไงแปลกๆแล้วไง มันบอกไม่รู้สิ พอพอมาถึงนะผู้หญิงเขาบอกทางมาตลอดนะมันบอก ขี่รถมา พอมาถึงที่บ้านนะครับ มันบอกในตาของมันอ่ะที่มันมองเห็นครั้งแรกอ่ะที่บ้านตอนกลางคืนนะครับ มันบอกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะมันบอก มันเป็นบ้านมันดูสบายกว่านี้นะมันบอกอย่างนั้นนะ โอ้ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นบ้านเก่านะมันเป็นบ้านเก่าๆเป็นฝาเขวอะไรก็มี มีอักมีร่วงไปแล้วนะครับนะหลังกงหลังกาก็ไม่ได้มีแล้วแต่มันเป็นมันมีใต้ตุนนี่มีใต้ตุนใต้ตุนมันมีร้านอยู่นะมันมีแคร่อยู่นะ ซึ่ง หลังจากที่มัน ไปส่งเสร็จนะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า เดี๋ยวมานั่งก่อนสิจะรีบไปไหนนี่มันบอกอย่างนี้นะที่มันเล่านะเราก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับ มันก็บอกว่าเออมันก็ มันก็เข้าไปนั่ง นั่งบริเวณใต้ตุนนั่นแหละนะครับ นั่งเสร็จเป็นไงครับ มันเหมือนกับว่า มันบอกว่าผู้หญิงอ่ะ ยกน้ำให้มันมาดื่มให้มันดื่มนะ อ่าซึ่ง ก็จริงครับ แต่มันมี มันมีอะไรมีมีขันขันน้ำอ่ะแต่มันเก่ามากแล้วนะตั้งอยู่ที่ตรงนั้นแหละ ที่ข้างที่มันนอนนั่นแหละนะ ซึ่งในขันมันก็มีน้ำอยู่นิดหน่อยนะตาตามที่เราสังเกตเห็นนะ ตอนแรกที่ไปถึงอ่ะนะครับ แต่ มันบอกว่ามันกินน้ำนั่นแหละ พอกินน้ำเสร็จ ทีนี้มันบอกจู่ๆมันมันแบบมันง่วงแบบมันง่วงแบบ นะ มันง่วงแบบมันเหมือนกับมันจะลุกขึ้นไม่รอดนะมันมัน แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าถ้าง่วงก็นอนที่นี่เลยบอกอย่างนี้ มันก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะครับนะเดี๋ยวมันบอกมันก็หลับไปเลยครับ นั่นแหละมันมาตื่นอีกทีก็ตอนที่เราที่เราไปไปเจอแล้วไปปลุกนั่นแหละ เออ โอ้ย ผมก็พยายามถามนะครับว่าเอ็งเอ็งเมาหรือเปล่า เอ็งเมา เมาจนจนแต่มัน นะถ้าถ้าเป็นคนอันนี้มันไปอย่างมีจุดหมายนะที่มันขี่ไม่ไม่ใช่คนหลงทางนะบอกไหมครับมันขี่ตั้งใจไปเลยครับ แต่ บังเอิญว่ามันไป มันไปคลาดกันกับผมนะไปคลาดเคลื่อนกับผมตอนที่ผมถูกกิ่งยางหล่นใส่นะ ทีนี้นึกมาถึงคุณลุงคนหนึ่งที่ที่ที่เรา ที่เราดักถามแกนะ แกบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซ้อนตาอยู่นะ โอ้ย แล้วมันไปประจวบเหมาะกับที่เพื่อนเราบอกว่า มันถูกผู้หญิงนะ โบกรถนะ ถูกผู้หญิงโบกรถให้ให้ไปส่งอะนะ เออ ทีนี้นะ เราก็พยายามนะ หาหาคำตอบนะว่า มันเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมแถวบริเวณสามแยกตรงนั้นตรงนี้นะครับ ทีนี้แล้วบ้านร้างนั้นมันเกี่ยวโยงอะไรกันหรือเปล่า เราก็ได้คำตอบนะจากเพื่อนของผมนะครับ บอกว่าที่บ้านร้างหลังนั้นนะจริงๆแล้วเดิมทีนะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับมันเคยเป็นกองซี แล้วก็มีคนมากรีดยางนะครับ แล้วจู่ๆนะฮะ มันก็เกิดเหตุ มันมีผู้หญิงหายตัวไป นะครับ ผู้หญิงที่บ้านนั้น หายตัวไปโดยไม่รู้ว่าไปไหนนะครับแต่เกิดเหตุอะไรขึ้น กับผู้หญิงคนนั้นและกับครอบครัวนั้นไม่มีใครรู้ครับ นะเรื่องเรื่องราวนี้มันไม่มีใครรู้เลยนะครับ ด้วยเหตุว่า คนเหล่านั้นน่ะไม่ได้เป็นคนในพื้นที่นะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนไม่แน่ใจว่าเป็นคนชาว ต่างประเทศเพื่อนบ้านเราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็บอกว่าไม่ใช่คนพื้นเพนะครับ เหมือนกับมากรีดยางรับจ้างอย่างนี้ครับนะแล้วมาอยู่ที่กองซีนั้นนะครับ ซึ่งกองซีนั้นน่ะมันก็เป็นของเฒ่าแก่ที่อยู่ในนั้นแหละ แต่เฒ่าแก่คนนั้นน่ะได้ขายที่ นะได้ขายที่แล้วก็ที่นั้นน่ะมันก็ได้เปลี่ยนมือไปแล้ว แต่กระหน่ำกระหน่ำนั้นน่ะก็ยังอยู่นะไม่มันไม่ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรนะครับนะ ทีนี้มันก็มาเกิดเกิดเรื่องกับเพื่อนเรานะครับ คือก็ถือได้ว่าเพื่อนเราเนี่ยก็ถือว่าน่าจะ เป็นจังหวะเคราะห์นะ <laughs> นะเป็นจังหวะเคราะห์ คือหลังจากนั้นนะเพื่อนมันก็อยู่นะ ต่างต่างพ่อแม่ของ ของเพื่อนเราเนี่ย บอกว่ามันมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะมันมันดูมันซึมซึมไป จนกระทั่งนะมีคนมีคนมาทักบอกว่าให้ไปรดน้ำมนต์นะครับให้ไปรดน้ำมนต์ให้ไปสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้ครับนะ เขาก็ไปทำกัน แล้วมันก็ มันก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นอาการต่างๆก็ดีขึ้นนะครับ แต่มันนะ หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นผ่านไปเป็นเดือนนะ นะ ผมถามถามมันอีกว่าจำเรื่องราวคืนนั้นได้ไหมที่มีผู้หญิงอะไร มันบอกมันบอกว่ามัน เหมือนเหมือนขวัญนะความรู้สึกมันมันเหมือนขวัญ นะมันมันเหมือนกับมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรมันบอกผมอย่างนี้นะครับเหมือนมันจะลืมนะผมว่าเออก็ลืมไปเถอะนะครับ แต่มัน มันก็ดีขึ้นนะครับปัจจุบันนี้เพื่อนผมคนนี้ครับก็ได้ย้ายออกไป ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนานแล้วนะครับ เป็นคนพื้นเพในจังหวัดตรังนะครับนะ เขามาจากจังหวัดตรังนะมากรีดยางอยู่แถวบ้านผมเนี่ยนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับ อ่าแล้วผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับเขาอีกนะครับตั้งแต่ ตอนที่เขาย้ายออกไปนะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับนะจะบอกว่า นะอย่างที่บอกครับ มันมีอยู่สามลักษณะคนนะที่จะมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับ และเรื่องนี้ เกิดขึ้นกับเพื่อนผมนะจะจริงจะเท็จ จะยังไงผมไม่รู้นะครับนะ แต่เพื่อนผมนะมันเล่าอย่างนั้นอย่างกับตำรวจ นะที่เจอบนเทือกเขาบรรทัดเป็นไงครับ นะนั่นนะ บอกว่าอยู่หลายคนนะอยู่หลายคนเป็นสิบ เห็นกันหมด แสดงว่า นะไม่รู้นะนี่ผมผมผมสันนิษฐานเอาเองนะ วิญญาณนั้นนะอาจจะเห็นว่าเนี่ยเป็นตำรวจ นะ คงจะ มาขออะไร <laughs> ขอส่วนบุญนะว่าเออ เจ้าหน้าที่นะจุดนั้นนะ นะ เสร็จภารกิจนะ นะท่านอาจจะต้องไป ทำบุญหรือเปล่านะอันนี้นะลองคิดดูนะ หากพี่น้องท่านไหนชอบเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะครับนะในคนสวนชวนนั่งเล่าเนี่ยครับนะ ก็กดติดตามไว้ครับเดี๋ยวผมจะนำเรื่องนะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็บางเรื่องก็นะอาจจะฟังแล้วมันดูแปลกๆเหลือเชื่ออันนี้ก็นะมันเป็นความเชื่อนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับนะแล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปและ playlist ต่อไป แต่วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ